เจ้าบ่าวล่ะ ยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย
ตอนนี้เขากำลังต่อสู้อยู่ค่ะ
ต่อสู้อยู่อย่างนั้นเหรอในวันมงคลเนี่ยนะ
แถมคู่ต่อสู้ของเขาก็คือน้องชายของฉันเองนะคะ
จงลุกไหม้เถอะเหล่าดวงดาวเอ๋ย
จงโชติช่วงณบัดนี้
ยา
ยา
บูมเมอแรงเฮริโอส
กาแล็กติก้า แมกนัม
นี่เพื่อนยืมตังค์หน่อยเด้ไม่ต้องมากก็ได้นะนิดเดียวก็ยังดี
นี่นายนะเล่นเกมมากเกินไปแล้วนะรู้ตัวไหม
ก็ยังนางโงย่ายังไม่ส่งมานี่นา
เฮ้ย
ซุปเปอร์คาร์ เท่ชะมัดเลยแฮะ
ฮะ
เย้
อะไรอ่ะทำไมคนเยอะแบบเนี้ย
แล้วนี่พี่ชายเขามุงดูอะไรกันอย่างนั้นเหรอ
หรือว่าเขาจะถ่ายหนังกันที่นี่อะฮะ
ไม่ใช่หรอก boxing ต่างหากเล่า
หรือว่าจะมีการชกชิงแชมป์โลกกันน่ะ
นั่นต่างหากเล่า
ฮะ
มวยระดับม.ต้นน่ะเป็นการแข่งรอบชิงชนะเลิศระดับจังหวัดเชียวนะ
หาการแข่งมวยของพวกเด็กม.ต้นงั้นเหรอ
คนมารวมกันเยอะขนาดนี้เพื่อมาดูการแข่งกระจอกกระจอกแบบนี้เนี่ยนะ
พวกแกนี่ไม่เข้าใจอะไรซะเลยนะเนี่ย นี่อยู่นี่ไงอยู่ทางโน้นน่ะ นี่มีเหรอ
มีอะไรอ่ะ
ก็ลูกผู้ชายที่แท้จริงยังไง
ซุปเปอร์สตาร์ คนอย่างเราที่ได้ชื่อว่าเป็นอัจฉริยะมาตลอด ต้องทนฝึกซ้อมหนักจนแทบจะกระอักเป็นเลือดที่ทำทั้งหมดเพื่อการต่อสู้วันนี้ เพื่อต่อสู้กับทาคาเนะริวจินี่แหละ
ริวจิ เก่งมากนะที่พยายามมาจนถึงจุดนี้เธอแข็งแกร่งขึ้นมาจนแม้แต่พี่เองก็แทบไม่อยากจะเชื่อ พี่น่ะดีใจมากเลยล่ะ
พี่ครับ การต่อสู้มันจะเริ่มต้นขึ้น ผมจะต้อง เอาชนะอัจฉริยะเคนสกิจุน แล้วก็ทำฝันของผมกับพี่ให้เป็นจริงให้ได้
ตอนวิถีวัยรุ่นอันเจิดจ้า
ยินดีต้อนรับครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่การชกมวยรอบชิงชนะเลิศระดับมัธยมต้นของโตเกียว สังเวียนที่สว่างไสวด้วยแสงสปอตไลท์นี้กำลังรอการมาถึงของนักมวยคู่เอกที่ทุกท่านรอคอย โอ้ออกมาแล้วครับมุมแดงจากโรงเรียนสึกิยามะโกะทากาเนะริวจิปรากฏตัวออกมาแล้วครับ
ทากาเนะนี่นะ
มาแล้วอ่ะ
ถึงเวลาแล้วนะ
ฮะ
ไปลุยเลย ริวจิ
และที่มุมน้ำเงินจากโรงเรียนเซกะเคนสกิจุนก็มาถึงแล้วเช่นกันครับ
เคนสกิ
นั่นแหละที่ว่ากันว่าฝีมือเหนือกว่าพวกมืออาชีพอะ
ซุปเปอร์สตาร์เคนสกิจุนเหรอเนี่ย
Jun! Let's go, Jun! Jun is the greatest! Yay! Jun is the beautiful! Yay! Jun is the king! Yay!
เคนสกิจุน
ทาคาเนะริวจิ เจอกับนายแบบนี้นะครั้งนี้เป็น
ครั้งที่3แล้วล่ะ
ตอนที่เจอกันครั้งแรกน่ะนายยังเป็นแค่เด็กกระโปโลร้องไห้โยเยอยู่เลยแท้ๆ นวมเนี่ยฉันขอไปก็แล้วกันนะ
ไม่ได้หรอกเอาคืนมานะ
อะไรกันแค่นั้นไม่พอใจหรือไงอะฮะ
ใครบอกว่าฉันต้องการเงินล่ะเอาคืนมานะ
ฉันน่ะนะมีนิสัยเสียซะด้วยถ้าเป็นของที่บอกว่าอยากจะได้แล้วก็ไม่ว่าจะต้องทำยังไงฉันจะต้องหาทางเอามันมาเป็นของฉันให้ได้เลยล่ะ
นวมนั่นน่ะเป็นของพ่อที่ตายไปแล้ว
ถ้านายเตรียมใจที่จะโดนยำจนหน้าเละแล้วล่ะก็ ลองเข้ามาแย่งจากฉันดูเอาเองสิ
เอาคืนมานะ
ไม่น่าเชื่อนะว่ามือใหม่หัดชกอย่างนายจะเติบโตจนถึงขนาดนี้ได้
แล้วสองคนกลับเข้ามุมซะ
ลำพังเราคนเดียวแล้วก็คงไม่มีทางทำได้หรอก แต่ว่า เพราะเรามีพี่อยู่กับเราด้วย
ทาคาเนะคิคุ ผู้หญิงที่ได้สืบทอดเซนส์ด้านการชกมวยมาจากพ่อที่เคยเป็นนักมวยอาชีพ
พยายามหน่อยนะจากตรงนี้ไปก็คือการเริ่มต้นที่แท้จริงแล้ว
เข้าใจแล้วครับพี่
เอาละครับในที่สุดก็มาถึงรอบชิงชนะเลิศประเภทบุคคลผู้ชนะการแข่งขันระดับจังหวัดประจำปีนี้จะเป็นใครกันแน่จะเป็นเคนสกิจุนแชมป์ปีที่แล้วหรือว่าจะเป็นนักชกหน้าใหม่อย่างทากาเนะริจิกันแน่ ระฆังแห่งชะตากรรมบัดนี้ดังขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม
ไปเลยริวจิ
ยา
ทั้งสองคนพุ่งเข้าใส่กันเลยครับ
ยาเฮ้ย
ช่างเป็นหมัดที่รวดเร็วอะไรอย่างนี้ นี่คือการชกของระดับม.ต้นจริงๆเหรอเนี่ย
นี่
ทากาเนะคุงพุ่งเข้าใส่แล้วครับ ชกรัวครับชกไม่หยุดเลย
ริวจิ
ก่อนอื่นมันต้องลองหยั่งเชิงดูซะหน่อยแล้วกับไอ้หมัดแย็บซ้ายที่เหมือนปืนกลเนี่ย
คนที่ถนัดซ้ายนี่แหละจะเป็นที่สุดของโลก
ใช่แล้ว คำพูดนั่นน่ะนายเองก็พิสูจน์ด้วยตัวเองมาแล้วนี่นะในการชกกับฉันไงล่ะ คนที่ใช้เป็นแต่แย็บซ้ายอย่างนาย แค่หมัดซ้ายนั่น มันถึงกับทำให้ฉันลอยออกจากสังเวียนได้ สำหรับซุปเปอร์สตาร์อย่างฉันมันคือความอับอายเพียงครั้งเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นเป็นต้นมาหลังจากนั้นสำหรับฉันแล้วนายก็คือ
ในที่สุดผมก็ถึงจุดนี้จนได้แม่ครับ
คุณพ่อ ทำไมคุณพ่อต้องตายด้วยล่ะ
ริวจิคุณพ่อของเรานะมีแค่คนเดียวเท่านั้นมีแต่คุณพ่อที่เป็นนักมวยอาชีพเท่านั้น
คิคุริวจิ
คุณแม่
อย่าไปนะลูกอย่าไปเลยลูก
คุณแม่คะหนูจะทำให้ริวจิเป็นนักมวยมืออาชีพให้ได้ถึงตอนนั้นแล้วก็หนูจะมารับคุณแม่นะคะช่วยรอจนถึงตอนนั้นนะคะคุณแม่
แม่ครับ
ผมจะไปรับคุณแม่แน่ครับเพราะฉะนั้น
ริวจิอย่าใจร้อน ห่างๆเคนสกิเอาไว้ก่อนนะ
เป็นอะไรไปอะคะพี่ริวจังน่ะกำลังเป็นฝ่ายบุกอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ฝ่ายที่โดนต้อนอาจจะเป็นริวจิก็ได้นะ
เอ๊ะ
เย็บของริวจิน่ะโดนเคนสกิบล็อกเอาไว้ได้เกือบหมด แบบนั้นแล้วก็มีแต่ต้องทำให้หมดแรงอยู่ฝ่ายเดียวเท่านั้นเข้าแขนของเคนสกิพอดีเลยล่ะ
อะไรกันน่ะ ริวจัง
ฮะ
เป็นไรไปแล้ว นั่นเป็นหมัดที่นายทุ่มสุดกำลังแล้วอย่างนั้น อย่าบอกนะว่านายชกจนเหนื่อยแล้วเนอะ เอาละลองชกให้เต็มที่ดูหน่อยสิ เอาว่าไงล่ะ เข้ามาเลย ถ้าไม่บุกเข้ามาแล้วก็ฉันจะบุกเองแล้วนะ
อะไรกันแรงกดดันนี่มัน จากเคสกิกันเหรอ ฮะ
เคสกิชกงั้นเหรอ
เขาทำอะไรอ่ะ
พี่คะ รู้สึกว่าจะโดนเข้าเต็มๆเลยล่ะ หูขวาน่ะ
อะไรนะ
ริวจัง
เคนสกิคุงเป็นฝ่ายชกโดนหรือไงกันเนี่ยทากาเนะคุงล้มไปแล้วครับ
เป็นไงล่ะไม่ได้เจอซะนานนะสินะหมัดโบของฉันน่ะ
เธอกลับไปเข้ามุมของตัวเองซะ
โอ้ย
แค่ยกแรกก็หมอบซะแล้วเหรอเนี่ย แค่มาสายไม่กี่นาทีก็เป็นแบบนี้ซะแล้วแบบนี้แล้วก็เราคงมาเสียเที่ยวซะแล้วละมั้งครับ พี่
คงไม่ใช่อย่างนั้นละมั้งทาเคชิ
เอ๊ะ
พี่คะริวจังนะ
ไม่เป็นไร
3
เขาดีดตัวออกไปเพื่อลดความเสียหายที่จะได้รับเด็กคนนั้นต้องยืนขึ้นแน่
เฮ้
8ชกต่อไหวมั้ย
ไม่เป็นไรครับ ผมชกไหว
ระฆังหมดยกพอดีนะครับทากาเมเนะคุงยืนโซเซขึ้นมาไม่ทันไรระฆังก็ช่วยเอาไว้พอดีหมดยกที่ 1ครับ
ริวจังเป็นไงมั่งคุณเคนซากิคะ
กัปตันคะ
เคนซากินะอาจจะมีปัญหาอะไรอยู่ก็ได้นะเนี่ย
คงจะใช่นะครับแถมเป็นปัญหาใหญ่ซะด้วยสิ
คนที่รู้สึกถึงเรื่องนั้นน่ะ นอกจากพวกเราพี่น้องแล้วจะมีคนอื่นอีกหรือเปล่านะ อย่างน้อยๆก็ยังมีอีกคนหนึ่งสินะเนี่ย
ไม่หรอกยังมีอีกคนหนึ่ง
นี่คุณ junior champion ของคันไซจากเกียวโต ชินาโทระคาสึกิ
ตัวแทนอินิงาตะ คาวาอิทาเคชิ
ได้ยินมานะว่านายอุตส่าห์ย้ายจากเกียวโตมาเข้าโรงเรียนที่นี่ เพื่อจะสอดแนมเคนสกิจุน และเข้าร่วมการแข่งนี้ด้วย แต่ว่า นายก็ดันตกรอบตอนรอบรองชนะเลิศสินะ แชมเปี้ยนคันไซก็แค่
หุบปากแล้วดูไปเงียบ
<laughs> ดูเคนสกิจุนนั่นเหรอ
ทาคาเนะริวจิต่างหาก
เป็นยังไงบ้างริวจิ
สมกับเป็นเคนสกิ หมัดของเขาคมขึ้น กว่าตอนที่เคยสู้กันครั้งก่อนซะอีกนะเนี่ย
แต่ว่าเจ้าเคนสกิน่ะ ดูท่าทางจะเหนื่อยเอาเรื่องเลยนั่นเนี่ย
เอ๊ะ เคนสกินั่นเหรอ
เพราะอะไรกันทำไมถึงเหนื่อยแบบนี้ล่ะ เคนสกิ
ใช่จริงๆแล้วเนี่ย
หมายความว่าไงครับหมอ
จุดอ่อนเพียงจุดเดียวของอัจฉริยะเคนสกินั่นก็คือความเบาของหมัด เพื่อเสริมจุดอ่อนให้แข็งขึ้นเขาจึงใช้เครื่องฝึกกล้ามเนื้อให้แข็งแกร่งขึ้นโดยใช้เครื่อง Galaxian Exerciser ในการฝึกติดต่อกันมานาน แต่ว่าผลจากการหักโหมใช้งานกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วของเคนสกิคุงนั้นมันกลับทนการรับงานหนักแบบนั้นไม่ไหวนะสิเหมือนกับแก้วยังไงล่ะ
นี่อะไรกันเนี่ย อัจฉริยะอย่างเธอทำไมถึงต้องโหมฝึกซ้อมมากขนาดนั้น
เพราะมันจำเป็นต้องทำแบบนั้น มันคู่กับการที่ทำอย่างนั้นนะสิ กับผู้ชายที่ชื่อทาคาเนะริวจิ
ยกที่สองพี่เลี้ยงลงได้
ไม่ว่าสภาพของเคนสกิจะเป็นยังไงก็ตาม ก็ต้องแสดงฝีมือในตอนนี้ของริวจิให้เขาเห็นให้ได้นะ
ครับ ใช่แล้ว ฉันต่างจากเมื่อก่อนนี้แล้ว สิ่งที่ฉันได้รับมาจากพี่ของฉัน ฉันมีทั้งพลังและปีกด้วย พลังของฉัน Dragon Wrist ปีกของฉัน Dragon Angle สิ่งที่ได้รับมาจากการฝึกซ้อมที่แสนทรมานที่นี่และบัดนี้ ฉันจะปลดปล่อยมันออกมา เพื่อสู้กับผู้ชายคนนั้น
เอาละครับยกที่2เริ่มขึ้นแล้วนะครับ
ยา
ขวา
ฮะ
อ่ะ
เป็นไรไปอ่ะชกกันทีดิ
หน้ากันอยู่ได้เหรอ
ชนะแล้ว
ยังไง
มา
ทำนี่ก็เป็นคู่รักเนี่ย
ลมเหรอ
พลังกำปั้นของสองคนนั้นส่งมาถึงนี่เชียวเหรอ ถึงจะดวลหมัดกันขนาดนั้นแล้ว แต่ทุกคนก็ไม่ได้รู้สึกเลย การต่อสู้มันรุนแรงขนาดนี้เชียวเหรอริวจิ
ขวาเข้าไปแล้วสินะ แลกกันต่างหากแล้ว ขวาตรงของฝ่ายตรงข้ามก็เข้าเป้า
อะไรอะ
อะไรเนี่ย
พอดูดีๆแล้วสองคนนั้นมีแต่แผลเต็มเลยนะ
นี่เขาชกตอนไหนฉันมองไม่ทันเลย
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย ย่า ย่า
ทากาเนะเริ่มบุกแล้วล่ะ
ย่า
นี่คือ ขวาตรงของนายงั้นเหรอ
ย่า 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 ย่าย่า
กะแล้ว ท่าทางต่างกับเคนสกิตามปกตินะ
เจ้านั่น ทุกทีมักจะเต้นวนไปรอบๆแล้วก็ชกจู่โจมแบบไม่ยอมให้ตั้งตัวนี่นะ ไม่เคยต่อสู้ในการป้องกันอยู่ฝ่ายเดียวแบบนี้เลยนี่นะ
หรือว่าร่างกายผิดปกติตรงไหนกันนะ หรือว่าคิดจะทำอะไรบางอย่างสินะ เดี๋ยวก่อน หรือว่าถ้าเป็นทั้งสองอย่างแล้วก็
ยา ยา
เก่งมากคุณรุจิ แต่ว่านายนึกให้ออกสิ ว่าฉันนี่แหละอัจฉริยะ ฉันจะขอแสดงฝีมือของอัจฉริยะของฉันให้เต็มที่แล้วนะ ปะโถเอ้ย นี่เหรอ แขนทองคำของเราเนะ่ะ แทนที่จะเป็นทองคำแต่มันกลับเริ่มหนักอึ้งเหมือนกับเป็นท่อนเหล็กท่อนใหญ่ๆขึ้นมาซะแล้วล่ะ
แปลกจริงๆเหมือนที่พี่บอกเลย เคนสกิวันนี้น่ะท่าทางเหนื่อยมากผิดปกติเลยนะเนี่ย ทำไมเป็นแบบนั้นแล้วก็ เขาคงไม่ใช่คนที่จะยอมให้เราบุกอยู่ฝ่ายเดียวแบบนี้หรอก นี่เขามีอะไรผิดปกติตรงไหนสินะ หรือว่า นี่คือแผนของเคนสกิกันแน่ แต่ถึงจะใช่ก็เถอะ ยับยับ
ขวาตรง
หรือว่า ถ้าเกิดเย็บซ้ายกับจังหวะของขวาตรงโดนเคนสกิอ่านออกจนทะลุปลุกโปร่งแล้วล่ะก็ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็
เคนสกิคุงโดนต้อนไปติดเชือกแล้วครับทาคาเนะคุงชก1-2ไม่ยั้งแชมเปี้ยนใกล้จะล้มแล้วใกล้จะล้มแล้วครับ
นี่ ยา ยา
ยับ
ยา
ยับ
ไม่ได้นะริวจิ ถ้าใช้ขวาตรงแล้วก็อันตรายนะ
ตามด้วยขวาตรง
มาแล้ว
ที่นี่มันที่ไหนกัน คุณแม่ครับ ทำไมถึงหันหลังให้ผมล่ะ จะไปไหนน่ะ
ริวจิ
พี่ครับ
ความฝันของพวกเรานะ่ะมันจบแล้วล่ะ
ทำไมล่ะ
นักมวยน่ะถ้าคุกเข่าบนสังเวียนแล้วก็ไม่มีทางไปถึงฝั่งฝันได้
ผมน่ะ ผมน่ะ ผมน่ะ
ริวจิ ยืนขึ้นมาสิริวจังยืนขึ้นมาสิไม่ไหวแล้ว สติสัมปชัญญะหลุดลอยไปซะแล้วจะจบแค่นี้เหรอจะสิ้นสุดกันแค่นี้งั้นเหรอ ริวจิ
เรียบร้อยแล้วสินะ
ใช่ โดนหมัดเคาน์เตอร์นั่นเข้าไปแล้วก็คงไม่มีทางยืนขึ้นมาอีกได้แน่
ไม่ไหวแล้ว
หากได้แพ้แง่แง่
นี่เขาไม่มีทางเอาชนะอัจฉริยะอย่างเคนสกิได้จริงๆแล้วเนี่ย
อย่าเพิ่งตัดสินเอาเองแบบนั้นสิ
อ้าว อ่ะนี่นายตัวแทนนักมวยมัธยมต้นโคชิบะนี่นา
คาโทริอิชิมัสึ
เนี่ยเหรอ
การชกมวยอะนะ ถ้ายังไม่ถูกนับ10แล้วก็มันก็ยังไม่จบหรอก การนับ10นั่นน่ะจะเป็นการทดสอบความเป็นลูกผู้ชาย ว่าจะตัดใจจากฝันหรือว่าจะไขว่คว้าฝันได้ แล้วนายล่ะเป็นแบบไหน ทาคาเนะริวจิ
5 6 7 8ก็
เอื้อ
นี่เธอชกไหวหรือเปล่าเนี่ย
ใช่แล้วริว นี่สิถึงจะสมเป็นคู่แข่งของฉันทาคาเนะริวจิ
จะหยุดไม่ได้ จะยอมหยุดแค่นี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ฉันจะเดิมพัน ความฝันของพวกเรากับสังเวียนแห่งนี้เพราะสังเวียนผืนผ้าใบนี้ อยู่ความฝันของฉันกับพี่อยู่ ในการแข่งกับอัจฉริยะเคนสกิผมพลาดโดนหมัดสุดท้ายเข้าไปเต็มๆเลย พี่ครับผมทำไงดี ตอนต่อไปของนักชกจ้าวสังเวียนลาก่อนแขนทองคำติดตามชมให้ได้นะครับ